ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดระบาดอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ไม่สะดวกที่จะออกไปสปาใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเก้าอี้นวดตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะนวดอยู่ที่บ้านแบบสบายๆได้เลย ให้ความรู้สึกแบบว่าเหมือนมือคนที่นวดจริงๆเลยนะครับ หนักหน่วงสมใจ เขาจะมีฟังก์ชันในการปล่อยความร้อน เหมือนเวลาที่เราไปนวดสปาแบบประคบร้อน สบายมากเลยอะสบายมาก สบายมาก สบายมากอ่ะ สบายมาก สบายจริงๆ สวัสดีครับผมแมนมนทนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งของที่ผมอยากจะ review มานานมากๆแล้วนะครับ นั่นก็คือเก้าอี้นวดไฟฟ้าครับผม อันนี้นะครับเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าของแบรนด์ Makoto นะครับ เป็นรุ่น A157 ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสิ่งแรกที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือในเรื่องของดีไซน์นี่ดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะดูทันสมัยนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัด ปกติแล้วเวลาที่เรานึกถึงเก้าอี้นวดไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะนึกถึงภาพที่บอกว่าเป็นเก้าอี้นวดตัวใหญ่ เวลาที่จะเอาไปตั้งที่ไหน ในบ้านของเราหรือในคอนโดของเราเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเกะกะมากๆนะครับ แต่นี่ครับผม Makoto รุ่น A157 เครื่องนี้นะครับเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าที่มีขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดมากๆ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการทำงานกันนะครับ ว่าเก้าอี้นวดไฟฟ้าเครื่องนี้เขาจะทำงานยังไง และนวดได้เจ๋งเหมือนคนไหม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะนวดนะครับ เราต้องมาปรับตรงนี้นะครับ ออกมาเพื่อที่จะให้ฟังก์ชันตรงนี้สามารถที่จะนวดขาเราได้ แล้วก็เอาเบาะรองนั่งตรงนี้ออกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะนวดแล้วครับ นี่ ด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับ เขาจะมีปุ่มนะครับ ควบคุมการทำงานอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะนวดเราก็กดปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องนะครับ เขาจะมีไฟแบบนี้นะครับ อยู่ที่ด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายขวาของตัวเครื่องนะครับทำให้เวลาที่เราตั้งอยู่ในห้องมืดๆเนี่ย เราก็จะไม่เดินชนนี่ กดไปหนึ่งที เขาก็จะปรับเอน ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกกิ้งครับ เขาก็ได้เริ่มทำการนวดแล้วครับ ให้ความรู้สึกแบบว่า เหมือนมือคนที่นวดจริงๆเลยนะครับ ตอนที่เราเปิดมาตอนแรกนะครับ มันจะเป็นโหมด auto ซึ่งทำให้แบบว่าไม่ยุ่งยากในการที่เราจะใช้งาน เพียงแค่กดปุ่ม on off เนี่ย เครื่องเขาก็จะทำงานในโหมด auto ทันที โอ้โห นวดแบบว่า ลงไปถึงก้นกบเลยนะครับ หนักหน่วง เหมือนมีคนนวดจริงๆ สบายมากๆเลยนะครับตอนนี้ โหมด auto ของเครื่องนี้นะครับเขามีถึง 6 โปรแกรมด้วยกันนะครับ ถ้าเราเลือก A1 เนี่ยนอกจากในการนวดทั้งตัวแล้ว เขาก็จะเน้นเฉพาะช่วงบ่าและคอเป็นพิเศษครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นโหมด A2 นะครับ จะเน้นในการนวดเอวกับช่วงก้นกบนะครับ ใครที่แบบว่าปวดเมื่อยก้นกบเวลาแบบนั่งทำงานหรือออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถเลือกโหมด A2 ได้ ต่อมานะครับเป็นโหมด A3 ครับ A3 เนี่ยเขาจะเป็นการนวดแบบเน้นกดจุด แล้วก็คลึงเบาๆนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ เขาจะมีฟังก์ชันในการปล่อยความร้อนออกมาที่บริเวณขาของเรา เหมือนเวลาที่เราไปนวดประคบร้อนตามสปาต่างๆนะครับ นี่สบายมากเลยถ้าตอนนี้นะครับมีเครื่องอโรมาเนี่ยก็จะให้บรรยากาศเหมือนแบบว่าเรามีสปาส่วนตัวอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นโหมด A4 A4 นะครับเขาจะเป็นการเน้นนวดแบบทั้งตัว เวลาที่เรากดที่โหมด A4 นะครับตัวเก้าอี้นวดเนี่ยเขาจะปรับระดับนะครับเอนลงไปอีกประมาณนี้นะครับนี่ตอนนี้เขากำลังปรับอยู่นะครับ นี่เพื่อให้เรานั่งได้แบบสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวลูกกลิ้งนะครับเขาจะคลึงนวดไปทั้งตัวของเรานะครับ ผมอยากบอกว่ามันสบายมากเลยอ่ะมันบรรยายออกมา เป็นภาพไม่ได้ อยากให้ทุกคนมานั่งนวดเองนะครับแล้วจะรู้เลย และเบาะนะครับเขาก็จะมีการปรับระดับขึ้นลงด้วยนะครับ ในจังหวะที่นวดอยู่ สบายมากเนี่ยครับเขาจะมีการปรับระดับขึ้นลงด้วยนะครับ ในการที่เราใช้โหมด A4 ต่อมานะครับเป็นโหมด A5 โหมด A5 นะครับเป็นการนวดคลึงผสมการกดจุด เวลาที่เราไปนวดเนี่ยบางคนก็จะชอบกดจุดต่างๆ ตามกล้ามเนื้อของเรานะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากการนวดที่มีลูกกลิ้งกลิ้งไปกลิ้งมาทั้งแผ่นหลังช่วงคอช่วงบ่าของเราแล้วนะครับ ตรงขาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นถุงลมนะครับ บีบนวดบริเวณน่องของเราอีกด้วยนะครับ นอกจากตรงขาแล้วนะครับเขาก็จะมีถุงลมอีก 2 ลูกนะครับ ที่อยู่ด้านข้างลำตัวนะครับ ตัวถุงลมตัวนี้นะครับ ก็จะคอย บีบนวดเราไปในตัวเช่นกันนะครับ เหมือนไปร้านนวดจริง ๆ เลยอ่ะเหมือนไปสปาเลยครับ แต่ถ้าเราใช้ฟังก์ชันโหมด A5 นะครับเก้าอี้นวดนะครับเขาก็จะปรับอยู่ในระดับนี้นะครับ จะไม่ได้มีการปรับขึ้นลงเหมือนโหมด A4 นะครับ จะรู้สึกผ่อนคลายครับผม ต่อไปนะครับผมจะเปลี่ยนไปเป็นโหมด A6 นะครับ จะเป็นการนวดเคาะและคลึงนะครับ แบบตบสลับเบาๆนะครับ มันก็จะไม่หนักหน่วงนะครับ เหมือนโหมด A5 ในความรู้สึกของผมนะครับ โหมดนี้จะรู้สึกแบบคลึงแบบสบายๆนะครับ ค่อยๆคลึงไล่จากแผ่นหลัง บ่าคอลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะเปลี่ยนฟังก์ชันไปเป็นโหมด manual สำหรับใครที่ไม่ต้องการใช้โหมด auto เราสามารถที่จะปรับไปเป็นระบบ manual ได้ด้วยการกดปุ่ม manual 1ทีนะครับ และในโหมด manual นะครับ
เขาจะมีรูปแบบการทำงานนะครับอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ แต่ละรูปแบบเนี่ยเขาจะมีระดับการทำงานอยู่ 3 ระดับ ซึ่งรูปแบบแรกนะครับจะเป็นการนวดแบบนวดทั่วไปนะครับ
ใครที่ไม่ชอบนวดแบบแรงๆ กลัวว่าจะเจ็บ เราก็ปรับไปที่เลเวล1นะครับ เขาก็จะเป็นการนวดแบบผ่อนคลายแบบเบาๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากให้นวดหนักหน่วงขึ้นอีกนิดนะครับ เราก็ปรับไปที่เลเวล2นะครับ หนักขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้หนักมากสำหรับผมนะครับ สาย hardcore ชอบนวดแบบเจ็บๆเลยว่าเวลานวดแบบเจ็บๆเนี่ยในความรู้สึกของผมเนี่ยเวลาหลังจากนวดเสร็จเนี่ยมันจะรู้สึกผ่อนคลายกว่า ผมก็สามารถปรับไปที่เลเวลสูงสุดนะคือเลเวล3หนักหน่วงสมใจ
สำหรับรูปแบบที่2นะครับจะเป็นการนวดแบบตบสลับในเลเวล1เนี่ยเขาก็จะเป็นการตบสลับแบบเบาๆเลเวล2ก็จะแรงขึ้น เลเวล3ก็จะแรงขึ้นสูงสุดในการนวดแบบตบสลับ
และนอกจากฟังก์ชันในการนวดต่างๆแล้ว เขายังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาจะมีปุ่มที่เขียนว่า Air ปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นการปรับระดับถุงลมตรงนี้นะครับ ในการบีบนวดตัวเรานะครับ มี 2 ระดับด้วยกันนะครับ ถ้าใครที่แบบว่ากลัวจะเจ็บเนี่ย เราก็ปรับไปที่ระดับต่ำสุดนะครับ ก็คือเลเวล1เขาก็จะบีบช่วงตัวเราแบบเบาๆ ถ้าชอบแรงๆแบบผมก็กดถุงลมตัวนี้นะครับ เขาก็จะบีบเนี่ยบีบค่อยๆบีบแรงขึ้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ใครปวดเมื่อยขามากๆ เวลาเดินมากๆ แล้วก็จะปวดน่อง เราสามารถที่จะปรับตรงนี้ เขาจะมีเขียนว่า heat นะครับ เป็นการปรับให้ส่วนที่นวดตรงขานะครับ เขาเป็นการนวดแบบประคบร้อนนะครับ ตอนนี้พอเปิด เขาจะเริ่มค่อยๆอุ่นขึ้นมา เหมือนเวลาที่เราไปนวดสปาแบบประคบร้อน ใครที่เคยนวดสมุนไพรเนี่ยนวดแผนโบราณเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าเขาจะมีการนวดแบบประคบร้อน ก็คือเอาลูกประคบเนี่ยอุ่นแล้วก็มาประคบไปที่กล้ามเนื้อของเรา ซึ่งตอนนี้นะครับที่ขาของผมเนี่ยก็จะร้อนขึ้นมาแล้วนะครับ สบายมาก ใครที่ปวดขาบ่อยๆเนี่ยนวดได้สบายเลยครับ และนอกจากโปรแกรมและฟังก์ชันในการทำงานต่างๆ แล้วนะครับ เขายังมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่ม speed เนี่ยปุ่มนี้นะครับจะเป็นการปรับความเร็วของลูกกลิ้งนะครับในการนวด ซึ่งมีให้เราถึง 3 ระดับด้วยกันนะครับนี่ถ้าใครชอบแบบว่าให้มันคลึงเร็วๆ เราก็กดเพิ่ม speed ได้นะครับ
แต่ถ้าไม่ชอบก็กดไว้ที่ speed 1นะครับ
เราสามารถที่จะ ปรับระดับของตัวลูกกลิ้งเนี่ยขึ้นลงเองได้อีกด้วยนะครับ ถ้าเราจะเน้นในการนวดจุดไหนเป็นพิเศษ เราก็ปรับเองได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมปรับขึ้นมาอยู่ที่ช่วงบ่า เขาก็จะมานวดช่วงบ่าให้ผม ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าปวดช่วงบ่าช่วงคอบ่อยมากเวลานั่งทำงานนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากเปลี่ยนไปนวดส่วนอื่น เช่นปวดหลังเราก็กดค้างนะครับ กดลงค้าง มันก็จะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามีเสียงดังแบบนี้แสดงว่าตัวลูกกลิ้งเนี่ยเขาสุดรางเลื่อนของเขาแล้วนะครับ เวลาขึ้นก็คือขึ้นได้ถึงช่วงคอ มันเหมือนคนนวดจริงๆอ่ะแบบขึ้นได้สูงลงได้แบบต่ำในช่วงตัวของเราพอดีนะครับ สบายมาก หลังจากที่เราปรับเป็นแมนนวลแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับเอนขึ้นลงได้เช่นกันนะครับ และถ้าเราต้องการที่จะปรับเก้าอี้นวดตัวนี้นะครับ ให้มันแบบว่าสบายยิ่งขึ้นนะครับ เขาก็จะมีโหมดนี่เขาเรียกว่า Zero Gravity นะครับ เรากดไป1ทีนะครับ เขาก็จะปรับ การปรับเอนของเก้าอี้นวดไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เขาจะเป็นการปรับเอนที่แกนกลางของตัวเครื่องนะครับทำให้เราสามารถที่จะตั้งเก้าอี้นวดไฟฟ้าตัวนี้ชิดผนังได้ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดวางนะครับและโหมด Zero Gravity นะครับ เขาสามารถปรับได้2ระดับด้วยกันนะครับ ถ้าเรากดอีก1ครั้งนะครับ นี่ เขาก็จะเอนไปมากกว่านี้นะครับทำให้ช่วงขาของเราเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับของหัวใจนะครับ การนอนแบบนี้นะครับจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆนะครับ ใครที่แบบว่าปวดเมื่อยจากการทำงานนะครับ นั่งเก้าอี้นานๆนะครับ แล้วปวดเมื่อยเนี่ย เวลากลับมาที่บ้านนะครับ ถ้ามีเก้าอี้ตัวนี้ก็คือแบบ สามารถนวดได้แบบสบายเลยครับ สบายมากสบายจริงๆ และในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดระบาดอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ไม่สะดวกที่จะออกไปสปาใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเก้าอี้นวดตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะนวดอยู่ที่บ้านแบบสบายๆได้เลย สบายมากอะและอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เขามีให้เรามาใน Makoto เครื่องนี้นะครับนั่นคือพอร์ต USB นี่มีพอร์ต USB ให้เราสามารถที่จะเสียบชาร์จโทรศัพท์ในขณะที่นั่งนวดไปได้อีกด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันบลูทูธนะครับให้เราสามารถเชื่อมต่อลำโพงนะครับกับเก้าอี้นวดไฟฟ้าเครื่องนี้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้เวลาที่เรานวดไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูหนังหรือฟังเพลงก็ได้นะครับ
อยู่เพียง
เนี่ยนะครับ
100 ใบเท่านั้นจะไปทันไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบออก
หลังจากที่เราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงนะครับเขาก็จะมาออกที่ลำโพงด้านข้างนะครับ ซึ่งมีลำโพงอยู่ซ้ายขวาตรงนี้นะครับทำให้
เราสามารถที่จะดูหนังฟังเพลงพร้อมกับการนวดแบบสบายๆไปได้ด้วยนะครับนี่
ได้ของแล้ว
นะฮะ
ราคาใบละ 79 บาทครับ
ดูไปด้วยมีเสียงอยู่ตรงนี้นะครับสบายมากๆและนอกจากเก้าอี้นวดไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นเก้าอี้นวดแล้วนะครับเรายังสามารถใช้เป็นโซฟานะครับในการนั่งพักผ่อนแบบสบายๆได้ด้วยนะครับเราก็เพียงแค่มาปรับตรงนี้นะครับแล้วเราก็
ถ้าไปซื้อที่อื่นอ่ะคือแพงกว่านี้นะ คือมันหาซื้อยาก
เอาตัวเบาะรองนะครับที่เขาให้เรามาเนี่ยมาใส่กลับไปแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้เป็นโซฟานั่งพักผ่อนแบบสบายๆแบบนี้ได้นะครับปรับเอนนอนแบบนี้ได้นะครับ ใช้เป็นโซฟาในการนั่งดูทีวีนั่งอ่านหนังสือ หรือจะหลับเลยก็ได้นะครับนี่ ใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับใครที่อยู่เป็นครอบครัวอยู่เป็น family เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งบ้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือว่าจะเป็นน้องๆหนูๆเนี่ยก็ใช้นวดได้เลยแล้วก็ที่สำคัญที่ผมชอบนะครับก็คือในเรื่องของขนาดกระทัดรัดมากๆไม่ว่าจะตั้งที่ห้องนั่งเล่นห้องนอนหรือใครที่อยู่คอนโดเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อมาใช้ได้ไม่เกะกะเลยนะครับมีขนาดกระทัดรัดมีพอร์ต USB ให้เราชาร์จโทรศัพท์ในขณะที่นวดไปได้ด้วยแล้วก็มีลำโพงตรงนี้ทำให้เราดูหนังฟังเพลงในขณะที่นวดได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับนี่เจ๋งมากถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมาคลิปหน้าผมจะหาอะไรมาแกะให้ทุกคนได้ดูกันหรือพาทุกคนไปทำกิจกรรมอะไรต้องฝากติดตามด้วยนะครับที่ช่องแมนมนทนครับผมมีแฟนเพจด้วยนะครับแมนมนทนเหมือนกันครับ สบายมากอะ